สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องสั้นแนวหลอนสำหรับแนวหลอนวันนี้จะนำเสนอเรื่องราววิถีชีวิตของพรานป่าในสมัยก่อนผ่านตัวละครในชุดพรานป่าแต่ทว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะนำเสนอเรื่องราวของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ประการใดหรือบางทีเนื้อหาอาจจะดูเกินจริงไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่างไรแล้วก็ขอให้รับฟังและรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ เอาละครับวันนี้เรื่องราวของพรานป่าจะเป็นเรื่องอะไรเชิญรับฟังและรับชมได้เลยครับ หากจะกล่าวถึงอาชีพพรานป่าแน่ละคงหนีไม่พ้นการเข้าป่าล่าสัตว์ อันเป็นแหล่งอาหารในการดำรงชีพอย่างไรก็ดีคำว่าป่าย่อมเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆนานานับประการเช่นอันตรายจากสัตว์ป่าที่ดุร้ายภูตผีสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นแต่ถึงกระนั้นพรานป่าก็ยอมเสี่ยงชีวิตเข้าป่าเพื่อหาอาหารมาจุนเจือครอบครัวให้อิ่มท้องณหมู่บ้านกลางป่าแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าหมู่บ้านห้วยป่าหวายซึ่งมีกันอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนภูมิประเทศรอบด้านถูกโอบล้อมไปด้วยขุนเขาและป่าทึบชาวบ้านที่นี่ต่างก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำไร่ทำนาตามประสาคนบ้านป่าที่ห่างไกลความเจริญ อาหารในการดำรงชีพของชาวบ้านที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หน่อไม้หรือผักป่านานาชีวิตก็ล้วนได้มาจากป่าแทบทั้งสิ้นโดยเฉพาะเนื้อสัตว์แน่ทีเดียวการที่จะได้เนื้อสัตว์มาบริโภคก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นอยู่เองที่ชาวบ้านต้องปฏิบัติตนเป็นพรานป่าเพื่อเข้าป่าล่าสัตว์นำเนื้อมาเป็นอาหาร พรานเมฆเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งยึดอาชีพการเป็นพรานป่ามาหลายสิบปีนับตั้งแต่สมัยยังหนุ่มจนกระทั่งปัจจุบันที่อายุปาเข้าไปห้าสิบแล้วแต่ถึงกระนั้นแกก็ยังแบกปืนเข้าป่าตามปกติเหมือนอย่างเคย พรานเมฆแกเป็นพรานป่าที่เจนไพรซึ่งนอกจากแกจะเก่งกาจในเชิงพรานแล้วอีกทั้งแกยังเป็นผู้มากไปด้วยวิชาอาคมอีกด้วยซึ่งแกเคยเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าที่ดุร้ายและภูตภัยต่างๆนานามาแล้วแทบทั้งสิ้นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เนื้ออันเป็นเสบียงสำคัญของแกหมดแกจึงมีความจำเป็นที่ต้องเข้าป่าไปหาล่าสัตว์เพื่อนำมาเป็นเสบียงกรังอาวุธประจำมือของแกก็คือปืนแก๊ปสามปลอกม้าดีดอันเป็นอาวุธเด็ดซึ่งปืนกระบอกนี้ของแกต่างก็ล้มสัตว์ป่ามาแล้วมากมายหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นเก้งกวางหมูป่าตลอดจนสัตว์ใหญ่อย่างกระทิงและวัวแดงหรือแม้แต่กระทั่งภูตไพรที่มารบกวนล้วนแต่เคยผ่านปืนกระบอกนี้มาแล้วแทบทั้งสิ้น อย่างไรก็ดี นอกจากสามปอกม้าดีดแล้ว แกยังมีของดีอีกหลายอย่างที่เอาไว้คุ้มกันตัว ซึ่งต่างก็มีอานุภาพเข้มขังไม่แพ้กัน เช้าวันต่อมาเมื่อแกจัดเตรียมสัมภาระเสร็จแล้ว แกก็เดินมุ่งหน้าสู่ป่าใหญ่ ซึ่งนิสัยของแกไม่เหมือนใคร เพราะแกชอบเข้าป่าล่าสัตว์ลำพังเพียงคนเดียว และจุดหมายปลายทางของแกในวันนี้ คือบริเวณโป่งเสือร้อง อันเป็นโป่งที่ขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นโป่งที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด แต่ถึงกระนั้นโป่งเสือร้องแห่งนี้ก็ยังเต็มไปด้วยอาถรรพ์ป่า ซึ่งหากพรานป่าคนไหนใจไม่เด็ดจริง ก็ไม่กล้าเข้าไปยังโป่งแห่งนั้น เนื่องจากอาถรรพ์แรง เพราะเคยมีพรานป่าที่ไม่เชื่อไปลองดีกับความอาถรรพ์ของโป่ง จนมีอันต้องเจอดีมานักต่อนักแล้ว อย่างไรก็ดีพรานเมฆแกมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวและบริสุทธิ์ใจ แกจึงไม่หวั่นไหวเกรงกลัวต่ออาถรรพ์ของโป่งเหมือนกับพรานคนอื่นที่ผ่านมา แม้กระนั้นการเข้าป่าในครั้งนี้ส่งผลให้แกรู้สึกหวั่นใจขึ้นมาอย่างประหลาด ซึ่งจะด้วยเหตุหนึ่งประการใดไม่ทราบได้ แต่เนื่องด้วยความจำเป็นแกจึงไม่มีทางเลือกอื่น ต้องเข้าไปยังโป่งเสือร้องแห่งนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แกเดินทางไปจนกระทั่งเข้าเขตป่าใหญ่ แกจึงหยุดเดิน ทำการบอกกล่าวขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา พอเสร็จแล้วแกก็เดินมุ่งหน้าต่อไป แกตัดผ่านป่าละเมาะตอนหนึ่งก่อนจะเดินข้ามลำห้วยเล็กๆ จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่ดงทึบ ในขณะเวลานั้นเป็นเวลาเที่ยงวันพอดี อากาศรอบด้านค่อนข้างร้อนและอบอ้าวจนผิดปกติ พรานเมฆเร่งฝีเท้าเดินต่อไปปราศจากการพัก และไม่ได้ใส่ใจต่ออากาศที่ร้อนอบอ้าวจนนิดเดียว แต่ทว่าพอเดินไปได้สักระยะหนึ่ง จู่ๆท้องฟ้าที่แจ่มใสก็บังเกิดกลุ่มเมฆไหลมาบรรจบกันอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งก่อตัวเป็นเขาฝนดำทะมึนอยู่เบื้องหน้ามาจากทางทิศตะวันตก พอเห็นเช่นนั้นแกจึงหยุดเดิน ครั้นแล้วก็แหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าชั่วครู่ก่อนจะออกเดินทางต่อไป อย่างไรก็ดี พอมาถึงยังป่ายางที่รอบด้านถูกโอบล้อมด้วยดงตะเคียน แกก็มีอันต้องหยุดชะงักลงกับที่ เมื่อจู่ๆบรรดานกป่าต่างก็พากันแตกตื่นบินเตลิดขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างกระทันหัน ครั้นแล้วผ่านไปราวอึดใจใหญ่ๆ พลันทันใดนั้นเองลมพายุก็กรรโชกอย่างรุนแรงส่งผลให้กิ่งไม้ด้านบนหักโผงผาง พอเห็นเช่นนั้นแกก็หันซ้ายแลขวาอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะวิ่งปราดไปยังโขดหินใหญ่ก้อนหนึ่งเบื้องหน้า ซึ่งด้านล่างเป็นโพรงคล้ายถ้ำแต่ไม่ใหญ่มากนัก แต่กระนั้นก็พอใช้เป็นที่กำบังหลบฝนได้ และทันทีที่แกเข้าไปถึง ทันใดนั่นเอง ฝนห่าใหญ่ก็เทกระหน่ำลงมาอย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้น ทั้งลมพายุที่พัดกรรโชก และสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาเช่นนั้น เกิดอยู่ราวครึ่งชั่วโมงเศษ พลันก็หยุดลงอย่างกระทันหัน ทำนองเดียวกันกับที่มันเกิด แม้กระนั้นเบื้องหน้าแลเห็นแต่ไอหมอกจากหุบเขา ขาวโพลนไปทั่วบริเวณนั้น แต่ทว่ายังไม่ทันที่พรานเข้มจะออกจากโพรงหินตอนนั้นมา ครั้นแล้วจู่ๆไอหมอกที่ลงมาปกคลุมจนหนาทึบ พลันก็มีอันต้องละลายหายไปทีละน้อยทีละน้อย ราวอึดใจต่อมาแสงแดดพลันก็ปรากฏขึ้นมาอย่างกระทันหัน ส่งผลให้รอบด้านสว่างจ้าไม่ปรากฏเห็นร่องรอยของเมฆฝนจนนิดเดียว พอเห็นเช่นนั้นแกจึงพิจารณาภูมิประเทศชั่วครู่ ครั้นแล้วก็สบถกับตัวเองว่า นี่มันเป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดีนี่หว่า แต่ก็เอาวะ มาถึงขั้นนี้แล้ว จะกลับไปมือเปล่ามันก็กระไรอยู่ หากมีอะไรเกิดขึ้นก็ขอซัดกับมันสักตั้งละวะ ว่าแล้วแกก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่โป่งเสือร้องต่อไป จนกระทั่งผ่านไปราวบ่ายสามโมงเย็นก็มาถึงยังโป่งเสือร้องอันเป็นจุดหมายปลายทางได้สำเร็จ และทันทีที่มาถึงแกจึงออกสำรวจโดยรอบบริเวณของโป่งนั้น ซึ่งจากการพิจารณาจนถี่ถ้วนดีแล้วพบว่าร่องรอยของสัตว์ป่าต่างก็พากันย่ำเป็นเทือกตลอดทั้งทิศเหนือและทิศใต้ของโป่ง มีทั้งรอยของหมูป่าเก้งกวางกระทิงตลอดจนช้างหรือเสือปรากฏให้เห็นจนเด่นชัดตามพื้นดินที่เปียกแฉะและบริเวณอ่างน้ำซับ พอเห็นเช่นนั้นแกจึงหันมองออกไปโดยรอบเพื่อหาต้นไม้สักต้นทำทำเลในการขัดห้าง จนกระทั่งเหลือบไปเห็นต้นกระบอกใหญ่ต้นหนึ่งยืนต้นอยู่เหนือโป่งเยื้องขึ้นไปทางทิศเหนือ ซึ่งความสูงจากพื้นไปจนถึงกิ่งคาคบด้านบน จากการคะเนด้วยสายตาน่าจะราวๆ หกถึงเจ็ด เมตรเห็นจะได้ ทันทีที่เห็นเช่นนั้นจึงไม่รีรอแกรีบผะจากบริเวณโป่งตอนนั้นเพื่อไปตัดลูกห้างและเถาวัลย์อีกฟากทางทิศตะวันตก พรานป่าเร่งขัดห้างขึ้นแข่งกับเวลาที่กระชั้นเข้าไปทุกที จนกระทั่งผ่านไปราวชั่วโมงเศษ ห้างคาคบอย่างง่ายๆบนต้นกระบอกใหญ่ก็ถูกขัดขึ้นจนเสร็จ ในเวลานั้นเป็นเวลาสี่โมงเย็นพอดี และด้วยความรีบเร่งหลังจากจัดการกับอาหารมื้อเย็นเสร็จ แกจึงไม่รีรอรีบปีนขึ้นห้างคาคบบนต้นกระบอกใหญ่นั้นทันที และพอขึ้นไปถึงแกจึงได้นำเอาย่ามสัมภาระแขวนไว้กับกิ่งไม้ใกล้ตัว ก่อนที่จะสำรวจปืนแก๊ปสามปลอกม้าดีดของแก หลังจากนั้นก็ควักยาเส้นออกมามวนสูบ พลางเพ่งสายตามองออกไปโดยรอบ เวลาผ่านไปไม่ช้าไม่นานหลังจากที่ดวงตะวันลับขอบฟ้าลงรอบตัวจึงถูกปกคลุมด้วยความมืดเสมือนหนึ่งฉากกั้นอันถูกฉาบไว้ด้วยสีหมึก พรานเข้มดูดยาเส้นเข้าไปจนแก้มตอบก่อนจะพ่นควันออกมาเป็นทางยาวซึ่งบัดนี้รอบข้างรอบกายต่างก็เต็มไปด้วยความวิเวกและวังเวงมีเพียงแมลงไพที่ต่างพากันร้องส่งผลให้ป่าไม่เงียบสงัดเสียทีเดียวซึ่งในบางครั้งช้าๆนานๆจะได้ยินเสียงเดินของอีเห็นหรือชะมดที่ลงมายังโป่งเหยียบใบไม้ดังแสกสากให้ได้ยินเป็นระยะระยะพรานเข้มนั่งนิ่งปราศจากการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวภายใต้ความเงียบสงัดของผืนป่าเพ่งสายตามองฝ่าความมืดออกไปเบื้องหน้าจนกระทั่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆจากหนึ่งทุ่มเป็นสองจากสองเป็นสามแม้กระนั้นยังไม่ปรากฏสัตว์ป่าที่ต้องการลงมายังโป่งจนตัวเดียว อย่างไรก็ดีจากสัญชาตญาณของพรานป่า ทำให้แกชินชากับการรอคอยเช่นนี้จนเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปเสียแล้วแกนั่งรอบนห้างภายใต้ต้นกระบอกใหญ่ต่อไปจนกระทั่งเวลาผ่านไปราวห้าทุ่มครั้นแล้วจู่ๆบริเวณด้านล่างก็เกิดการเคลื่อนไหวเมื่อได้ยินเสียงเหยียบใบไม้ดังขึ้น ชั้นแรกมันดังขึ้นช้าๆเดินๆหยุดๆจากเบื้องหน้าเพียงจุดเดียวก่อน ต่อมาเริ่มชัดเข้าและชัดเข้าทุกขณะราวอึดใจต่อมามันดังขึ้นทุกทิศทางพรานเมฆได้ยินเช่นนั้นจึงค่อยๆขยับปืนที่พาดไว้บนตักนำมาถือไว้ในท่าเตรียมแต่ถึงกระนั้นสีหน้าและแววตาของแกยามนี้ช่างไม่ยินดีต่อเสียงที่ได้ยินเอาเสียเลยราวกับว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เฝ้ารอจนนิดเดียวครั้นแล้วก็เป็นจริงอย่างที่แกวิตกไว้ในคราวแรกไม่มีผิดเพราะหลังจากที่เสียงเดินอยู่รอบๆเงียบลงไปฉับพลันทันใดนั่นเองเสียงหวีดร้องและเสียงกิ่งไม้หักโผงผางก็ดังขึ้นซึ่งบัดนี้มันดังขึ้นจากพื้นดินด้านล่างกระทั่งบริเวณต้นไม้ด้านบนเหนือศีรษะพรานเมฆได้ยินเช่นนั้นก็รีบคว้าไฟฉายออกจากย่ามแนบกับตัวปืนครั้นแล้วก็ยกปืนขึ้นประทับบ่าเบนลำกล้องกาดไปมาตามเสียงที่ได้ยินก่อนที่จะพึมพำออกมาว่า ข้าว่าแล้ววันนี้ลางไม่ดีทั้งวันสุดท้ายก็เป็นไปตามที่คาดเอาวะซัดกับพวกมันสักตั้งคนตั้งใจทำมาหากินยังจะมารังควานไม่เลิกพอกาดจบแกก็เปิดสวิตช์ไฟฉายทันทีครั้นแล้วเมื่อแสงไฟฉายพุ่งเป็นลำปราดปะทะเข้ากับดวงตาของอะไรบางสิ่งเขียวปัดนับสิบคู่ก็ทำให้แกมีอันต้องเย็นวาบไปตามไขสันหลังก่อนที่แกจะอุทานออกมาอย่างลืมตัว ผีโป่งค่าง รอบด้านไม่ว่าตามพื้นดินด้านล่างหรือตามกิ่งไม้ด้านบนต่างก็เต็มไปด้วยบรรดาตัวประหลาดอย่างหนึ่งซึ่งแกเรียกมันว่าผีโป่งค่างดาราดาษอยู่ทั่วบริเวณนั้นลักษณะของมันคล้ายกับลิงตัวเล็กๆแต่ทว่าจากรูปร่างหน้าตาอันอัปลักษณ์ใบหน้าแห้งตอบดวงตาอันแดงก่ำลึกโบลงไปในเบ้าผมยาวรุงรังและเขี้ยวอันแหลมยาวจากริมฝีปากบนจรดริมฝีปากล่างพร้อมกับเสียงหวีดครางอันโหยหวนแล้วพวกมันก็ไม่ต่างอะไรกับผีนรกพอเห็นเช่นนั้นแกจึงลดปืนลงจากการประทับบ่าก่อนจะยกขึ้นพนมเหนือศีรษะบริกรรมคาถาพึมพำชั่วครู่ครั้นแล้วก็เบนปลายลำกล้องปืนไปมาอีกครั้งหนึ่งเข้ามาเลยถ้าพวกเอ็งพากันแห่เข้ามาเมื่อไหร่พวกเอ็งได้แดกกระสุนอาคมแน่ๆแต่ราวกับว่าพวกมันไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยและทันทีที่แกไหวตัวเหล่าบรรดาผีป่าที่น่ากลัวเหล่านั้นต่างก็พากันกรูเข้าหาพร้อมทั้งกรีดร้องออกมาจนแสบแก้วหู แต่ทว่ายังไม่ทันถึงตัวพรานไพรนิ้วชี้ในโกงไกของแกก็กระดิก เสียงปืนแผดลั่นสนั่นป่าพร้อมๆกับเสียงกรีดร้องอันโหยหวนก็ดังมา อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่ามันจะเป็นกระสุนอาคมเพียงนัดเดียวแต่ทว่าเสียงที่ดังก้องไปทั่วทั้งผืนป่าก็มีพลังนุภาพพอที่จะทำให้ผีป่าทั้งป่าได้รับความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานได้ราวกับโดนอสุนิบาตฟาดลงไปก็มิปานพวกมันหลายตัวบนต้นไม้พันก็ร่วงลงสู่พื้นด้านล่างอีกหลายตัวก็ยังเกาะอยู่ได้ส่วนไอ้พวกที่กำลังปีนป่ายขึ้นมาด้านบนก็มีอันต้องหงายหลังลงไปเบื้องล่างแต่ถึงกระนั้นก็ดูราวกับว่าเรื่องมันไม่จบลงไปง่ายๆเท่านั้นเมื่อบรรดาผีป่าโป่งค่างเหล่านั้นต่างก็พากันยืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพวกที่อยู่ด้านล่างก็พากันปีนป่ายต้นไม้ขึ้นมาไอ้พวกที่เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ก็พากันขยับตัวพลางเขย่ากิ่งไม้ส่งเสียงหวีดร้องก้องขึ้นมาอีกซึ่งบัดนี้พรานเมฆไม่มีเวลาพอที่จะบรรจุดินปืนและกระสุนเข้าไปใหม่เนื่องด้วยพวกมันกำลังพากันทยอยเข้ามาอีกทันทีที่เห็นเช่นนั้นแกจึงล้วงมือลงไปในย่ามครั้นแล้วก็หยิบเอาใบมะขามแห้งที่เคลือบไว้ด้วยเทียนไขออกมากำไว้ก่อนจะยกขึ้นว่าคาถาพึมพำชั่วครู่ครั้นแล้วก็โยนใบมะขามเสกเหล่านั้นออกไปพริบตานั้นเองใบมะขามเคลือบเทียนไขธรรมดาพันทันใดนั้นก็บังเกิดเป็นฝูงต่ออาคมนับพันบินว่อนเปล่งประกายเป็นไฟอัคคีพอเห็นเช่นนั้นพรานป่าผู้มากไปด้วยอาคมก็พึมพำออกไปว่า ต่ออัคคีลูกพ่อจัดการกับไอ้พวกผีโป่งเหล่านี้ให้หมด สิ้นคำของแกฉับพลันทันใดนั้นเองบรรดาฝูงต่ออาคมก็บินปราดพุ่งเข้าใส่บรรดาผีโป่งค่างลิงผีพวกนั้นทันทีในขณะเดียวกันแกก็ท่องมนต์กำกับอีกชั้นหนึ่ง และทันทีที่พวกโป่งค่างลิงผีถูกบรรดาฝูงต่ออัคคีเล่นงาน พวกมันต่างก็พากันร้องออกมาอย่างโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ร่างของพวกมันจะค่อยๆสลายกลายเป็นกลุ่มควันสีดำ แต่ทว่ากลุ่มควันเหล่านั้นกลับมารวมตัวกันทีละน้อยทีละน้อย เสี้ยววินาทีต่อมาฉับพลันทันใดนั้นเอง มันก็มีอันต้องกลายร่างเป็นผีโป่งค่างลิงยักษ์ยืดตัวขึ้นเหนือห้างคาคบที่พรานเมฆนั่งอยู่ พอเห็นเช่นนั้นแกก็มีอันต้องเย็นวาบไปตามไขสันหลัง และนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แกถูกผีไพรเล่นงานหนัก เว้ยแล้วทำไมมันถึงได้แรงงี้วะ ว่าแล้วแกก็เร่งว่าคาถาส่งให้บรรดาต่ออัคคีเข้าโจมตีเข้าไปอีก แต่ทว่าในขณะที่ฝูงต่ออัคคีกำลังโรมรันเข้าโจมตีอยู่นั่นเอง ฉับพลันทันใดนั้น พวกมันก็มีอันต้องแตกสลายกระจายเป็นเสี่ยงๆเมื่อโดนฝ่ามือของโป่งค่างลิงผีตัวนั้นฟาดก็เต็มแรง ส่งผลให้พรานเมฆที่สำทับคาถากำกับอยู่มีอันต้องหงายหลังลงไปไม่เป็นท่า แต่ทว่าแกยังรวบรวมกำลังขึ้นมาใหม่ ก่อนที่จะร่ายคาถาให้ฝูงต่ออาคมรวมตัวและโจมตีเข้าไปอีก เพื่อเป็นการถ่วงเวลา และพอฝูงต่ออาคมโจมตีเข้าไปใหม่ ในจังหวะนั้นเองแกจึงรีบบรรจุดินปืนและกระสุนอาคมเข้ารังเพลิง ครั้นแล้วก็บริกรรมคาถาขั้นสุดยอด และพอแกบริกรรมคาถาเสร็จก็พอดีฝูงต่ออัคคีของแกก็มีอันต้องแตกสลายกลายเป็นผงธุลีไป พอเห็นเช่นนั้น แกจึงรีบยกปืนขึ้นประทับบ่า ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่โป่งค่างลิงผีตัวนั้นก้มลงมาพริบตานั่นเองปลายลำกล้องของสามปลอกม้าดีดของแกก็วาดเข้าเป้าหมายตรงบริเวณหน้าผากระหว่างตา ครั้นแล้วเสี้ยววินาทีต่อมาแกก็เหนี่ยวไกใส่ออกไปทันที เสียงปืนแผดนั่นสนั่นป่าพร้อมกับดวงไฟจากกระสุนอาคมพุ่งเป็นลำปราดก่อนที่จะปะทะเข้ากลางแสกหน้าของมันพอดิบพอดี และทันทีนั่นเองมันก็มีอันต้องหวีดร้องออกมาจนสุดเสียงด้วยความเจ็บปวด จนดังลั่นสนั่นไพรพร้อมๆกับเปลวไฟที่ลุกพรึบขึ้นมาอย่างกระทันหัน ครั้นแล้วต่อมาจากร่างอันใหญ่โตของมันก็ค่อยๆหดตัวลงทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่งร่างของมันกลายเป็นเถ้าถ่านลงไปในที่สุด พรานเมฆเห็นเช่นนั้นจึงกราดแสงไฟลงไปยังร่างที่เหลือเพียงเถ้าถ่านนั้น ครั้นแล้วก็ถอนใจพึมพำว่า เกือบไปแล้วไหมละกู ว่าแต่ทำไมครั้งนี้มันถึงได้มีพลังอำนาจรุนแรงนักวะ ว่าแล้วแกก็ควักเอาห่อยาเส้นออกมามวนสูบ พลางแหงนหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้า ครั้นแล้วก็มีอันต้องยกมือข้างหนึ่งขึ้นตบหน้าผากพึมพำต่อไปอีกว่า เกือบซวยไปแล้วไหมล่ะไอ้เมฆเข้าป่าไม่รู้วันเวลา ว่าแล้วทำไมผีป่ามันถึงได้แรงนัก ที่แท้ก็เป็นวันโกนนี่เอง ทำไมถึงพลาดได้วะ ว่าแล้วแกก็ยกมือขึ้นพนม เหนือศีรษะ พลางกล่าวว่า เจ้าป่าเจ้าเขาที่ปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้ช่วยเปิดป่านำพาสัตว์มาให้ข้าสักตัวข้าพเจ้าไม่ได้ตั้งใจเข้ามาในป่าในวันที่ต้องห้ามอย่างนี้เลยแต่ด้วยความจำเป็นและความสะเพร่าของข้าพเจ้าเองแต่ทว่าข้าพเจ้าได้หลวมตัวเข้ามาแล้วก็ขอได้อย่ากลับไปมือเปล่าเลย กล่าวจบแกก็ยกมือขึ้นบรรจบหัวสามครั้งครั้นแล้วก็นั่งเงียบต่อไปด้วยความหวังที่เหลือเพียงเล็บหลี จนกระทั่งเวลาล่วงเข้าไปยามสามในขณะที่แกกำลังเคลิ้มหลับอยู่นั่นเองครั้นแล้วจู่ๆหูของแกก็แว่วได้ยินเสียงปริศนาคล้ายเสียงของคนกระซิบลอยตามลมมาในลักษณะครึ่งหลับครึ่งตื่นว่า เออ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  เอ็งนี่มันกล้าหาญเด็ดเดี่ยวจริงๆไอ้พรานข้าชอบใจ เอาละในเมื่อเอ็งกล้าขอข้าก็กล้าให้ ทั้งที่เป็นวันที่ต้องห้ามก็ตามที แต่มีข้อแม้อยู่หนึ่งข้อว่าเอ็งได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วเอ็งต้องรีบกลับโดยไม่คิดจะเอาอะไรอีกเข้าใจหรือเปล่า มิเช่นนั้นเอ็งจะไม่ได้กลับออกไปจากป่านี้อีกต่อไป เออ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  พอสิ้นเสียงปริศนาทำให้แกมีอันต้องสะดุ้งขึ้นสุดตัวและก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ได้ยินเสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าชนิดหนึ่งเดินลงมายังโป่ง และทันทีที่ได้ยินเช่นนั้นแกจึงค่อยๆขยับตัวคว้าปืนที่พิงไว้กับไหล่ยกขึ้นประทับบ่าช้าๆพร้อมกับไฟฉายแนบตัวปืนคะเนว่าปากลำกล้องตรงเป้าหมายบริเวณเสียงที่ดังมาแกก็เปิดสวิตช์ไฟฉายขึ้นทันที แสงไฟฉายเป็นรำปาดก่อนที่จะปะทะเข้ากับร่างของเก้งหนุ่มตัวหนึ่งซึ่งกำลังก้มดื่มน้ำซับจากโป่งและทันทีที่ปากลำกล้องตรงเป้าหมายคือบริเวณรักแร้อันเป็นจุดตายพันทันใดนั้นเองปืนในมือของแกก็ลั่น เสียงปืนแผดลั่นสนั่นป่าพร้อมๆกับร่างของเก้งหนุ่มตัวนั้นล้มลงชนิดที่ไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวจนนิดเดียวพอเห็นเช่นนั้นแกก็เป่าปากออกมาอย่างโล่งอกก่อนจะยกมือพนมขึ้นเหนือศีรษะพึมพำว่า ข้าพเจ้าขอบใจเจ้าป่าเจ้าเขาที่ประทานอาหารให้ข้าพเจ้าสัญญาว่าทันทีที่รุ่งอรุณมาถึงข้าพเจ้าจะรีบกลับทันทีโดยไม่ใส่ใจต่อสัตว์อะไรที่เห็นอีก กล่าวจบแกก็เอนหลังพิงต้นไม้หลับตาลง เช้าวันต่อมาแกรีบปีนลงจากห้างคาคบบนต้นกระบอกใหญ่ต้นนั้นครั้นแล้วก็มัดรวบขาเก้งทั้งสี่ขาเข้าด้วยกันแบกขึ้นบ่าก่อนที่จะออกเดินทางกลับโดยไม่คิดจะยิงสัตว์อะไรต่อไปอีก หากดูคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือจะคอมเมนต์แนะนำติชมก็พร้อมจะนำไปปรับปรุงแก้ไข สำหรับวันนี้ผมและเรื่องสั้นแนวหลอนต้องกล่าวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ